นี่ยังอุ่นๆอยู่นะ อยากให้ฟังเสียง เขาจะมีเสียงแบบนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ ห่างหายไปนานกับการทำขนมปังใช่ไหมวันนี้มาทำตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ขนมปังข้าวโอ๊ตธัญพืช นุ่มค่ะ บอกเลยว่าเก็บไว้กินเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ กินเปล่าๆก็อร่อย ทำก็ง่าย นวดก็ไม่ต้องนวดนะ ใช้ช้อนคนอย่างเดียว และที่สำคัญค่ะ ใช้น้ำอย่างเดียว ซึ่งมันเหมาะมากเลยกับยุคนี้ยุคโควิดที่ทุกคนกักตัวอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมมีอะไรในบ้านเอามาทำให้หมด มี เอฟ ซี หลายคนค่ะ ขอมาว่าอยากเอ่อให้มีนาทำขนมปังเนี่ยที่ใช้ข้าวโอ๊ต มีนาก็เผอิญมีข้าวโอ๊ตติดบ้านอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ลองทำกันดูนะคะ บอกเลยว่ามันอร่อยและในวิดีโอในคลิปนี้นะคะ ดูกันให้จบดูกันให้ยาว ข้างในบอกหมดนะคะ มีเคล็ดลับอะไรบอกหมดทุกอย่างเลย สามารถทำได้กันทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ บอกตรงๆว่ามันไม่ต้องนวด แล้วก็ใช้น้ำอย่างเดียวเท่านั้นเอง วันนี้เริ่มด้วยน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นเนี่ยมีนาใช้หนึ่งถ้วยตวงครึ่ง แต่ว่าหนึ่งถ้วยตวงครึ่งของมีนาบางครั้งมีนาก็ตวงไม่เต็มมานะ ก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบมิลลิลิตร เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ยีสต์ค่ะ ยีสต์วันนี้ใช้ Instant Dry Yeast นะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน ใส่ไปเลย หรือว่าใส่ไปสองช้อนชาก็ได้ น้ำนี่ใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นธรรมดา แล้วก็คน คนนิดนึง คุณจะเห็น มีนาจะรอให้ยีสต์เขาขึ้นฟูก่อน ให้ยีสต์เขาทำงาน ทิ้งมันไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวรอให้ยีสต์เขาทำงานประมาณ สิบ นาทีนะคะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลย จะ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีก็ได้นะ ระหว่างที่เรารอยีสต์นะคะ ทุกๆคนจะเห็นว่ายีสต์เนี่ยเขาขึ้นฟู ถ้าเขาขึ้นฟูได้แบบนี้แปลว่ายีสต์เขาทำงานแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ได้เลย แต่ว่ามีนาจะผสมของแห้งก่อน มีนาจะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ แต่ว่าข้าวโอ๊ตอันนี้มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับมันทุบมาแล้วหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ประมาณหนึ่งถ้วยตวง ใช้ข้าวโอ๊ตค่ะ ข้าวโอ๊ตที่เขาค่อนข้างบดมาแล้ว แต่ว่าบดหยาบ เดี๋ยวจะตวงให้ด้วย ข้าวโอ๊ตเจ็ดสิบสามกรัมนะ หนึ่งถ้วยตวง แฟกซีดเนี่ยค่ะ มีนาจะใช้ประมาณ เดี๋ยวขอดูก่อน สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะก็ประมาณ ยี่สิบสี่ กรัม แฟกซีด เอ่อ เมล็ดดอกทานตะวัน อืม เล่นเอาเรียกไม่ถูกเลย จริงๆมันใส่ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าบางคนบอกขอชั่งให้หน่อยจะชั่งให้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปสองช้อนโต๊ะก็ประมาณ ยี่สิบ กรัม ยี่สิบสาม กรัม อ่ะ ยี่สิบสาม กรัม ที่ขาดไม่ได้คืองานะ อ่ะ งาค่ะ งาคั่วหรือไม่คั่วก็ได้ มีนามีงาขาวคั่วแล้วก็งาดำผสมกันอยู่นะคะ ใส่ไปโลด ใส่ไปสองเลยแล้วกันเนาะ สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ชั่งเด้อ เสร็จแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน พอเราคนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เราจะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ไปก่อน หนึ่งถ้วยตวง ขอชั่งให้ก่อน หนึ่งถ้วยตวงก็เท่ากับหนึ่งร้อยสิบกรัม อันนี้หนึ่งถ้วยตวงไปก่อนนะคะ ใส่ไปแล้วนะ ยีสต์ของเราขึ้นแล้ว ถ้าเขาขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นฟองแบบนี้ ขี้เกียจรอแล้ว เอาเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนอันนี้ด้วย ลืมใส่เกลือ จะเป็นเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ตัวนี้มันจะต้องออกเค็มนิดนึง หรือใครจะใช้เป็นเกลือสีชมพูก็ได้ เกลือสีชมพูแบบนี้นะคะ ใส่ไปก็ได้ ครึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าต้องบดนะ คนก่อน คนให้ธัญพืชกับในเนี้ยเขาเข้ากัน ถ้าใครถามว่าใช้แป้งโฮลวีตได้ไหม ถ้าใช้ธัญพืชแล้วอย่าใช้แป้งโฮลวีตเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีรสเปรี้ยว แล้วมันจะมีกลิ่นยีสต์ขึ้น คนทุกอย่างให้เข้ากันเด้อ ตัวนี้มันมีแค่น้ำค่ะ น้ำแป้ง แค่ธัญพืชนี่มันก็ไอ้นี่แล้วนะ หรือใครจะใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาลก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยตวงแล้วนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ถ้วยตวงที่สองนะคะ ก็ถ้วยตวงหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยสิบกรัมนั่นแหละ นี่คือถ้วยตวงที่สองแล้วนะ ตัวนี้เราไม่นวดนะคะ เราคนอย่างเดียว ถ้วยตวงที่สองเสร็จแล้วมีนาจะใส่อีกประมาณแค่ครึ่งถ้วยตวง นี่อีกครึ่งถ้วยตวงนะ เป็นสองถ้วยตวงครึ่งนะ ลูกชายดูหนังจีนอยู่ค่ะ <laughs> ดูซีรีส์จีน แต่ก็ดูเป็นภาคภาษาอังกฤษนะ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนั่นแหละเด็ก แต่เขาบอกว่าเห็นแม่ดูเขาก็อยากดูบ้าง จะได้ยินเสียงนะคะ ซีรีส์จีน เอาเนื้อประมาณนี้นะคะ ไม่เอาเนื้อแบบไอ้นี่นะ ไม่เอาเนื้อแบบแข็งนะ ไม่นวดด้วย เอาเนื้อแค่นี้ค่ะ สามารถเติมแป้งลงไปได้อีกนะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ก็คือ สองถ้วยตวงครึ่งแล้วไงคะ เสร็จแล้วถ้าใครแบบ อุ๊ย ถ้าแป้งฉันเหลวเกินอะไรอย่างเงี้ย เติมไปได้อีกนะ อ่ะ เดี๋ยวมีนาจะเติมให้ เติมให้อีกประมาณสองช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะสองช้อนโต๊ะพอแล้ว สองถ้วยตวงครึ่งกับอีกสองช้อนโต๊ะ จบ ตัวนี้ขอแนะนำให้ทำตอนกลางคืนนะคะแล้วก็เอาแป้งเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้เช้ามาเอามาให้เขาคลายความเย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถือว่าเป็นการพักแป้งไปในตัว แต่ว่าถ้าใครจะทำเลยก็ รอให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านี่สำคัญนะอาจจะสองชั่วโมงค่ะหรืออาจจะสามชั่วโมงก็แล้วแต่เพราะว่าเขามีธัญพืชกับมี โฮเอ่อเขามีธัญพืชกับมีพูดผิดตลอดพูดผิดตลอด ข้าวโอ๊ตเออเขามีธัญพืชกับข้าวโอ๊ตอยู่เขาก็เลยจะขึ้นช้าแล้วยิ่งใครใส่แป้งโฮลวีตเข้าไปอีก ขึ้นช้าเป็น double นะคะบางคนอาจจะพักแป้ง สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ได้แต่ว่าต้องทำใจ มันจะมีกลิ่นยีสต์ขึ้นเสร็จแล้วค่ะเอาแค่นี้นะคะ เอาแค่นี้นะคะแป้ง พอแล้ว เดี๋ยวมีนาจะพักแป้งแล้ว เดี๋ยวกี่ชั่วโมงเราค่อยมาว่ากันนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะถ้าใครทำตอนกลางคืนแล้วจะมาอบตอนเช้า แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ปิดไว้แบบนี้ละค่ะแล้วก็รอให้เขาขึ้นเป็นสองเท่า นานเท่าไหร่ก็ว่ากันมันต้องมากกว่าหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วแหละนะคะอุณหภูมิห้องนะตอนนี้มีนาก็คือจะเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ มีนาพักแป้งไว้สามชั่วโมงค่ะ เอาไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติเนี่ยนะคะอากาศสิบสององศาสำหรับมีนา แล้วก็ เขาจะขึ้น แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา ขึ้นรูปกัน อันนี้นะคะจะต้องโรยแป้งเยอะๆเพราะว่าความที่เขาเหลวความที่เขาเหลวมาก โรยไปค่ะไม่มีปัญหาแล้วก็อย่าลืมตัวนี้ของเราถ้าใครคิดจะทำขนมปังนะ อย่าลืมนะคะตัวพวกนี้ตัวตัดแป้งไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนหรือว่าจะเป็นอะไรมันสำคัญนะ มันช่วยเราได้ ไม่มีธัญพืชไม่ใส่ได้ไหมคะไม่ใส่ได้ค่ะไม่ใส่ยิ่งดีเพราะว่าขนมปังจะยิ่งฟู ตัวธัญพืชเนี่ยมันจะไปกดขนมปังให้ไม่ฟูนะคะใครยิ่งใส่ธัญพืชมาก ขนมปังจะยิ่งไม่ฟูเนื้อจะแน่น แล้วก็พับแป้งแบบนี้ค่ะ มันจะติด เพราะฉะนั้นเราสามารถโรยแป้งลงไปได้ตลอดเวลาแต่ว่าไม่ได้จะโรยซะเยอะแยะอะไรขนาดนั้น เราแค่จะทำให้เขาแบบเป็นก้อนเท่านั้นเองค่ะ ใครที่เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็คือต้องทิ้งไว้ให้เขาคลายความเย็นก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง หรือว่าถ้าเมืองไทย ร้อนจัดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เหมือนกัน เสร็จแล้วค่อยเอามาขึ้นรูป โรยแป้งลงไปนะคะ แล้วก็กด แล้วก็ม้วน แล้วก็เอาด้านข้างเนี่ยเข้ามา พับเข้ามา แล้วก็กดเขาอีกที เอาด้านข้างรวบเข้ามาค่ะ กดเขาอีกทีหนึ่ง เอาด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเนี่ยรวบเข้ามา กด เราจะได้เป็นขนมปังที่ค่อนข้างเนื้อแน่นนิดนึง ใครจะเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะคะ คือเอาไปวางบนถาดได้เลย ถาดเนี่ยโรยแป้งเอาไว้ หรือว่าจะวางกระดาษไขก็ได้ โรยไขมันอะไรก็ได้ ทาไขมันอะไรก็ได้ หรือจะใส่โลฟขนมปังแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่โลฟขนมปังแบบนี้จริงๆแล้วว่ามันจะต้องทาพวกเนยหรืออะไรพวกนี้ แต่ของมีนาเป็นนอนสติ๊กไง มันไม่จำเป็น นี่ค่ะข้าวโอ๊ตมีนาก็โรยไว้ เพื่อที่ จะกลิ้งขนมปังให้เขาติด ใส่ลงไปแล้วก็กดให้ คือถ้าเรามีพิมพ์พวกเนี้ย หรือว่าเป็นแบบทำเป็นก้อนกลมๆเลยก็ได้ เขาก็จะเป็นตามรูปแบบที่เราต้องการ เอาพลาสติกปิดก็ได้ค่ะ เนื้อขนมปังเขาจะได้ไม่แห้ง หรือว่าจะเอาเป็นผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ ปิดลงไปก็ได้ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ แป้งเนี่ยต้องขึ้น ขึ้นก่อนที่เราจะเอาไปอบ พักไว้อุณหภูมิห้องแบบนี้ละค่ะ ขึ้นเป็นสองเท่าก่อนที่เราจะไปอบ เราจะอุ่นเตาอบนะคะที่ไฟสองร้อยองศา ไฟสองร้อยองศา แล้วก็ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลม ใครอยากให้ขนมปังหน้าแตกเปิดพัดลม มีนาจะอบแบบรองน้ำด้วย ทำไมต้องอบแบบรองน้ำตลอดเวลา อยากให้ขนมปังเขามี เขาเรียกว่าอะไร เปลือกกรอบนะคะ แต่ว่าเนื้อในยังนุ่ม พอเขาเย็นแล้วเปลือกเขาจะค่อนข้างเหนียวเหนียวหนึบหนึบ อันนี้คือรองน้ำอบ น้ำเนี่ยค่ะเป็นน้ำร้อนเลย น้ำเดือดเลยค่ะ บีนาต้มน้ำแล้วก็ใส่ถาดธรรมดา ให้เขาเป็นไอน้ำ หรือจะอบแบบไม่รองน้ำก็ได้ เนื้อขนมเขาจะออกมาต่างกัน คือไม่อบ อบแบบไม่รองน้ำอย่างเงี้ย เขาจะกรอบจริงค่ะ เนื้อในเขาก็จะนุ่ม แต่ว่าเขาก็จะมีความแห้งของเขานิดนึง คือแล้วแต่ว่าเราชอบเนื้อขนมปังแบบไหน ขนมปังขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบ เดี๋ยวเอาพลาสติกออกก่อน ก็ต้องค่อยๆแกะนะ กลัวขนมปังเขายุบ มืดมืด ลืม ลืมเปิดหน้าต่าง เดี๋ยวเราเอาเข้าอบเลยค่ะ ใครอยากจะกรีดหน้าเขาก็ได้ หรือว่าโรยอะไรเพิ่มก็ได้ค่ะ อย่างโรยข้าวโอ๊ตเพิ่มได้ โรยงา โรยอะไรเพิ่มก็ได้ แต่มีนาไม่โรยละ เอาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปอบกันเลยค่ะ ที่ไฟ สองร้อย องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลม หรือว่าใครอยากให้ขนมปังหน้าแตกก็กรีด แล้วก็เปิดพัดลม อบแบบรองน้ำหรือไม่รองน้ำก็ได้ เท่านั้นเอง อบกี่นาทีเดี๋ยวเรามาดูกัน เอ่อ หม้ออบลมร้อนนะคะ อบได้เลยนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แต่ว่าต้องทำเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ใส่แบบโลฟอย่างเงี้ยไม่น่าจะได้นะ แอร์ไฟเยอร์ก็ทำเป็นก้อนเล็กๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อย องศาออกมาดูทุกๆห้านาที อบออกมาแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที คือเตามีนาแรงไง มีนาอบ สองร้อย องศา มันร้อน อะ ถ้าตรงนี้ค่ะ เราอยากให้เขาเหลืองนะคะ เราเอาถาดน้ำออก แล้วก็อบต่อด้วยไฟล่างนะ มีนาจะอบต่อ จะความความให้ดูไงคะว่าเทคนิคการอบมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาถาดน้ำออกนะคะ แล้วเราก็อบต่อ มีนาก็อบไฟล่างต่อนะคะ ไฟล่างอย่างเดียวนะ ก็คืออบต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาที หรือว่าใครจะอบรวมๆกันแล้วเนี่ยค่ะ ก็ใช้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที เราก็ออกจากพิมพ์เลยค่ะ ตอนร้อนๆ อยากให้เขาเหลืองกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่มีนาไม่เอาละ เอาแค่นี้แหละ ไอ้ร้อนอะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ หน้าเขาก็จะไหม้หน่อยนึง มันเป็นเสน่ห์นะคะ หน้าเขาไม่ไหม้เนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นเสน่ห์ของขนมปังโฮมเมด ทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ ต้องเย็นสนิทนะ ถึงจะตัดเนื้อข้างในเขาจะได้ไม่ยุ่ย จะบอกว่าถ้าขนมปังอบมาร้อนๆแบบนี้นะคะ นี่ยังอุ่นๆอยู่นะ อยากให้ฟังเสียง เขาจะมีเสียงแบบนี้ แต่พอเขาเย็นตัวลงแล้วเขาจะไม่กรอบแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะกินเราถึงเอาไปอุ่นนะ อันนี้ถึงได้บอกว่าขนมปังทุกตัวค่ะ อบมาแล้วจะไม่คงความกรอบนะคะ แต่ว่าถ้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยทำไมคงความกรอบ อันนั้นเป็นขนมปังอีกแบบ ขนมปังอีกสูตรหนึ่ง ก็กินกับแยมค่ะ แยมสตรอเบอรี่นะคะ เคยลงสูตรไว้ให้แล้วนะ แยมสตรอเบอรี่เดี๋ยวแปะสูตรไว้ให้นะคะ ใต้อ่าท้ายคลิปนะ แล้วก็เป็นเนย ไม่ไหวละค่ะหิวการันตีความนุ่มนะคะ เหมือนเดิมละค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกสิ่งสำคัญนะคะ คือการพักแป้ง ถ้าเราพักแป้งดีนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เนื้อข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราต้องตัดตอนเขาเย็นแล้วนะ นี่คือสำคัญนะ ถ้าใครตัดตอนที่ยังไม่เย็นนะคะ เนื้อเขาจะเหมือนแบบยุ่ยๆ เหมือนกับว่าแป้งยังไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ผ่ามาแล้วนะคะ เนื้อขนมปัง อย่างที่เห็นแหละ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเขาเป็นข้าวโอ๊ตอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวโอ๊ตเขาก็จะอาจจะกดลงมานิดนึง สิ่งสำคัญนะคะ อย่างที่บอกคือต้องพักแป้งก่อนอบ และกินนะคะ อย่างที่บอกแหละ อร่อยอร่อย กินธรรมดาก็อร่อย แล้วก็ ทาแยม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ก็อร่อย
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าได้ข่าวฟาร์มเฮาส์ขาดตลาดปะ มาทำกันไหมอ่ะ กลัวจะเบื่อทำแต่ขนมปังนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ